เขาอยากให้คุณเรียกเขาว่าที่รัก เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สองเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ เก้าดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุลมมาครบทั้งสี่ธาตุ น่ารักสดใสมีเสน่ห์พูดเพราะอัธยาศัยดี อบอุ่นจริงใจ หนักแน่นมั่นคง รักใครรักจริง เป็นคนที่มีเหตุผล เป็นคนที่มีความเข้มแข็ง เป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบ คิดมากคิดเยอะ คิดกังวล คิดไปเอง คิดไปไกล เหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้น คิดล่วงหน้ากังวลล่วงหน้าด้วยนะคะ เป็นคนที่ละเอียดมากๆ บางครั้งอาจจะละเอียดยิบย่อยในทุกเรื่องราวเลยนั่นเอง เรามาดูกันว่าแล้วใครที่อยากให้คุณเรียกเขาว่าที่รักนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย 10ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ ห้าดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุลม เป็นคนเข้มแข็งอดทน เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่มีความจริงจัง มุ่งมั่นตั้งใจ มองโลกในแง่ดีนะคะ ไม่คิดร้ายกับใคร ทำงานเก่ง โน้มน้าวใจเก่ง อ่านใจคนเก่ง ช่างพูดนะคะ มีเสน่ห์ในตัวเองด้วย แล้วก็เป็นคนขี้หึงขี้หวง ไม่ค่อยยอมใคร ชอบเป็นที่หนึ่ง ชอบการเอาชนะนะคะ แม้จะดูเหมือนเป็นคนร่าเริง เป็นคนที่เข้าสังคมได้เก่ง แต่ลึกๆในใจเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ขี้อิจฉาหรือว่าขี้หึงหน่อยนะคะ ในพลังงานของเขา มีการรอคอย มีการเฝ้าคอย มีความอยากได้ในบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะ ก็คืออยากได้ยินคำว่าที่รัก หรือว่าอยากครอบครองหัวใจของคุณ อยากเป็นเพียงคนเดียวที่อยู่ในหัวใจของคุณนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงอยากให้คุณเรียกเขาว่าที่รัก ทำไมเขาถึงอยากให้คุณเรียกเขาว่าที่รักนะคะ เหงา เศร้า คิดถึง สถานการณ์บางสิ่งบางอย่างตอนนี้ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ มีความห่างไกลด้วยก็ได้นะคะ มีความเหงา มีความคิดถึง รักมากๆนะคะ รักคุณเพียงคนเดียว รอคอยคุณอยู่ เก็บหัวใจไว้ให้คุณอยู่ หากว่ามีปัญหาก็อยากพูดคุยอยากปรับใจ หรือหากไม่มีปัญหาก็คือเขารู้สึกว่าเขาคลิกกับคุณมากๆ คู่ที่สวรรค์สร้างสวรรค์เปิดทางให้มาพบมาเจอกัน ตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบแรกเจอ อยากเป็นเจ้าของหัวใจ อยากพิชิตใจคุณ อยากอ่านใจคุณออก อยากรู้ใจคุณ อยากเอาอกเอาใจคุณนะคะ รอคอยเฝ้ารอนะคะ ความรักคนที่เขารัก อยากดูแลอยากปกป้อง อยากจะอยู่เคียงข้างนะคะ อยากเป็นครอบครัว อยากไปไหนไปกัน อยากอยู่ด้วยกัน อยากได้ความรักจากคุณนั่นเองนะคะ พลังงานของคนคนนี้ตอนนี้เขารู้สึกรักคุณมากๆ เขารอคอยคุณอยู่นะคะ พลังงานของคุณก็เหมือนว่าจะรักเขา รู้สึกดีกับเขาด้วย พลังงานของการตกหลุมรัก เพียงแต่ว่า ไม่มั่นใจ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณกลัวอยู่ในหัวใจ หากตอนนี้คุณ คบกับใครอยู่ จริงๆก็สนิทสนมกันมากๆแล้วนะคะ บางคู่ก็อาจจะเป็นแฟนกันแล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่พัฒนาถึงเรื่องการแต่งงาน หรือว่าอาจจะมีการเริ่มพูดเริ่มคุยกันเรื่องแต่งงานก็ได้ เริ่มพูดเริ่มคุยกันเรื่องที่มีความชัดเจนในความสัมพันธ์มากขึ้น เขาพร้อมจะชัดเจนกับคุณ เขาเต็มที่มากๆ เขาพร้อมที่จะยึดครองหัวใจของคุณ หรือว่าครอบครองตัวคุณแล้ว เพียงแต่ตัวคุณมีความกลัวบางสิ่งบางอย่าง กลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น มีความกังวลใจ มีความว้าวุ่นใจนะคะ ไม่มั่นใจ ตัดสินใจไม่ได้ มีเรื่องราวหรือว่าอาจจะเป็นบทเรียนบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็ได้ ที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นกังวล คุณอาจจะขอเวลาเขาอีกสักหน่อย ให้คุณได้คิดให้ละเอียดรอบคอบก่อน หรือว่าให้คุณชัวร์ให้คุณแน่ใจอะไรมากกว่านี้ เขานั่นเองนะคะที่อยากเรียกคุณว่าที่รัก รอคอยคุณอยู่ รอคอยการตอบตกลงจากคุณอยู่นั่นเองนะคะ เหงาเศร้า อยากแสดงออก อยากเรียกว่าที่รัก อยากมอบความรัก อยากไปไหนไปกันนะคะ อยากเป็นคู่กัน อยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากแต่งงาน อยากเป็นคู่ชีวิต อยากเป็นครอบครัวเดียวกันมากๆแล้วนั่นเอง รอคอยแต่คุณ say yes รอคอยแต่ให้คุณตกลงเท่านั้น เขาอยากเรียกคุณว่าที่รัก เขาอยากให้คุณเรียกเขาตอบกลับว่าที่รักเช่นกันนั่นเองนะคะ